ช่วงมือหนึ่งในดวงใจ
ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ ภูมิใจเสนอ ในนิยายชีวิตรัก ไฟโชนแสง
<laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแหมเป็นยังไงครับส่วนเสียงที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ไพเราะสนอหูไหมล่ะ <laughs> ละครวิทยุนั่นเองครับคุณผู้ชมครับแหมละครวิทยุนี่นะครับเสน่ห์ของเขาก็คือนักพากย์แล้วก็เสียงประกอบนั่นเองที่จะสร้างจินตนาการแล้วก็ความเพลิดเพลินในการฟังของคุณผู้ชม <laughs> แล้วถ้าหากพูดถึงนักพากย์นะครับโอ้โหถ้าจะย้อนไปเอารุ่นนั้นมาป่านนี้ก็คงไม่ไหวแล้วล่ะครับแต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมเพราะวันนี้ครับกระบี่มือหนึ่งของเรามีนักพากย์รุ่นใหม่เสียงใสน่าฟังมาให้คุณผู้ชมได้สัมผัสเขาจะมาให้คุณผู้ชมได้ย้อนวันๆถึงความสุขในครั้งก่อนครับไปฟังซุ้มเสียงของเขากันเลยดีกว่า
พัทรสาวภูมิใจเสนอ ศึกสามพิภพ
นี่แหละครับน้องทีนักพากย์จิ๋วมหัศจรรย์ ความร่าเริงและก็จินตนาการที่มากล้นของน้องทีคนนี้ล่ะครับที่มักจะสร้างรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะให้กับเพื่อนๆอยู่เสมอ
โดเรมอนตอนศึกนางเงือกใต้น้ำ แน่นอนพี่ตะถ้าวันนี้แกหวดฟืด3 ครั้งซ้อนนะตายแน่ๆเลยเฮ้ยโนบิตะ
แม้จะพิการทางสายตาแต่ความสามารถเรื่องการใช้เสียงของน้องทีเรียกได้ว่าล้นเหลือเกินวัย 14 ขวบครับ <laughs> นี่ล่ะครับธรรมชาติของน้องทีเขาละ
ลากินอาหารเย็นแล้ว นี่เดินทางมาตั้งไกลเลยนะ
เอ้าโอ้โหตอนนี้อยู่กับน้องทีเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับน้องทีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับน้องทีอันนี้ตัวเป็นๆเลยขอจับมือหน่อย
ครับมา เอาครับ
ไปได้แรงบันดาลใจมาจากไหนไอ้การพากย์เสียงนู้นเสียงนี้เนี่ย
ก็เริ่มแรกเริ่มจากการ ฟังการ์ตูนฟังหนังต่างๆนานาที่เป็นพวกจอมยุทธอะไรอย่างเงี้ยครับหนังพวก กระบี่อะไรการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยครับหนังจีนหนัง
อ๋อ หนัง กำลังภายใน
ใช่ครับผม
แล้วก็การ์ตูนด้วย
ครับผม
อ๋อเขาก็มีการพากย์เกิดขึ้นในนั้น
ใช่แล้วครับ
แล้วเราไปชอบยังไงอ่ะไปทำไมนึกชอบยังขึ้นมาล่ะ
ก็ เราชอบตัวหนังอยู่แล้วด้วยแล้วเราก็ชอ
อ๋อ
บ บุคลิกเสียงในการพากย์ของทีมนักพากย์แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่ละคนจะมีจุดเด่นเราก็เลยเฮ้ยเขาทำได้เราก็น่าจะทำได้นะเราก็เลยลองมาทำเองดูว่ามันจะเป็นยังไง
ตอนนั้นจำได้ป่ะเริ่มจากเอาหนังหรือการ์ตูนอะไรมาลองพากย์ดู
ไซอิ๋วเลยครับไซอิ๋วนี่โปรดมากครับ
ไซอิ๋ว เหรออันนี้ของโปรดได้เหรอ
ใช่ครับ
ตอนนั้นอายุกี่ขวบตอนนั้นจำได้ป่ะ
ก็13ครับ
13 ขวบตอนนี้ล่ะ
ครับ 14ครับ
ว้ายปีเดียวเอง
ปีกว่าๆเองครับ
โอ้โหปีกว่าๆนี่ฝึกฝนฝึกหนักขนาดไหนฝึกจากอะไรบ้าง
เราไม่ซีเรียสครับเราก็ฝึกไปเรื่อยๆพอเฮ้ยเรารู้แนวแล้วไหนลองเพิ่มลีลาให้มันมากขึ้นกว่าอีกลองเพิ่มสิ่งของในการ
อ๋อ
เอ๊ะเขาทำเสียงในหนังมันทำยังไงกันฟบแป๊บฟบแป๊บก๊อกแก๊กอะไรเขาทำยังไงเราก็ไม่รู้เราจะไปหาแบบเขาก็ไม่ได้เราก็เลยลองเออเอาอันนี้กับอันอะไรแผงยาอะไรมาเคาะกันดูนี่มันจะเป็นยังไง
อ๋อหมายถึงว่าเราก็หยิบของรอบๆตัวเรา
ปรากฏว่า ครับ
อะไรมันทำให้เกิดเสียง
ฮะ
เอามาผสมกับการพากย์ของเราเลย
ฮะใช่ครับ
แม้แต่เรื่องเทคโนโลยีระบบสัมผัสทัชสกรีนน้องทีก็สามารถใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วจริงๆครับ อุปกรณ์นี่ครบครันเลยนะน้องทีนะ
ใช่ครับผม
โอ้โหอุปกรณ์พร้อมขนาดนี้ได้คุยกับน้องทีเรียบร้อยเห็นฝีมือเขาแล้วล่ะครับคราวนี้ครับอยากจะไปห้องพากย์ซะแล้วล่ะครับเพื่อไปชมผลงานเต็มๆของน้องทีกันพร้อมไหม
พร้อมพร้อม พร้อมแล้วครับผม
เดี๋ยวไปกันที่ห้องพากย์เสียงเลยครับ
Let's go
Let's go
โอ้พร้อมแล้ว
<laughs> ของขยะ อ้าวน้องทีตอนนี้เรามาอยู่ในห้องอัดเสียงกันเรียบร้อย <laughs> พร้อมอุปกรณ์พร้อมได้สัมผัสไปแล้วนะ
ครับผม
พร้อมนะเอฟเฟกต์พร้อมนะวันนี้ manual ล้วนๆเลย
ครับผมใช่
<laughs> ไม่มีเครื่องช่วยเลยนะ
อัตโนมือแท้ๆเลยครับพี่
<laughs> อ้าวก่อนที่จะไปพากย์จริงๆเดี๋ยววันนี้น้องทีพากย์เสียงแยกได้เป็นกี่ประเภทบ้างสมมติว่าผู้หญิงผู้ชายคนแก่เด็กอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ได้ครับผม
เดี๋ยวต้อง sample ก่อนเริ่มจากเสียงเอาเสียงหล่อก่อนเสียงหล่อ
เออสวัสดีครับ มีเงินหล่อไหมครับ
อันนี้คือเสียงพระเอก
เออใช่แล้ว
พระเอกก็ต้องมีผู้ร้ายสิ
เอ้ยนี่เอาเงินไม่ขาดเท่านี้นะ
นี่ร้ายจริงๆไถเงินชาวบ้านเขาไปเถอะ แล้วนี่เสียงคนแก่บ้างได้ป่ะ
อย่าทำลุงเลยลุงแก่แล้ว
อันนี้แก่จริง <laughs> อ้าวทีนี้เสียงแต่ละเสียงได้หมดแล้วเราสามารถแบบพากย์เป็นเรื่องๆเงี้ยได้ไหม
ได้ครับผม
เรื่องอะไรบ้างสมมติเรื่องอะไรบ้างที่น้องทีแบบโอ้พากย์บ่อยๆเลยสนุกๆเลยอะ
แก้วขนเหล็ก
แก้วขนเหล็ก
ฮะ คุณหน่องครับมีอะไรล่ะลุง คุณหน่องจะลงไปห้องใต้ดินจริงๆเหรอครับเขาว่ามันมี อะไรแล้ว มันผีดิบครับผีดิบงั้นเหรอไม่เห็นจะต้องกลัวเลยโดเรมอนตอนยาเม็ดพลังแมลง โดเรมอน อ้าวโนบิตะเป็นอะไรมาอีกแล้วเนี่ย ก็แกนะดิชอบแกล้งฉันนะโถเอ้ยแล้วไปทำอะไรเขาแกล้งอีกแล้วขนมเนี่ยเฮ้ยแม่สิเอาไปกินแล้วนะลูกอ้าวแม่ครับอย่าแกล้งผมเด้ออ้าว
บ้า <laughs> ไม่ธรรมดาซะแล้วครับสำเนียงกลางก็คล่องสำเนียงอีสานก็แซบอีกต่างหากว่าให้แม้กระทั่งอมตะละครไทยอย่างปลาบูทองน้องทีก็มีดีมาอวดเช่นกัน
อ๋อแย่แล้วแย่แล้วเรือของแข็ง สมน้ำหน้าคณิษฐา คราวนี้ข้าก็ได้อยู่กับนางคณิษฐีสมใจแล้ว กลับบ้านดีกว่า
และหากจะพูดถึงการพากย์เสียงเพื่อบอกเล่าเรื่องราวและการแสดงรายละเอียดต่างๆได้อย่างครบอารมณ์เสียงประกอบหรือว่า Sound Effect ก็มีความสำคัญไม่น้อยเลยนะครับซึ่งน้องทีก็มีเทคนิคในการหยิบจับสิ่งของใกล้ตัวแล้วก็สร้างเสียงประกอบขึ้นมาได้ด้วยตัวเองเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเสียงสิงสาราสัตว์ต่างๆ อย่างไก่ นก หนูเหมือนไม่เล่า <laughs> เสียงประดิษฐ์อย่างสัญญาณรถฉุกเฉิน ดาบฟาดฟันกลางสายลม หรือจะรถแข่งเครื่องแรง <laughs> หลับตาฟังชักสนุก <laughs> เอาละครับน้องทีอุปกรณ์แล้วก็พร้อมสับ
ฮะ
โอ้โหคราวนี้ละครับแหมทีมงานแล้วก็กระผมเองเนี่ยนะครับ
ครับผม <laughs>
อยากจะให้น้องทีสร้างเรื่องราวจากจินตนาการขึ้นมาเลยแล้วก็ใช้อุปกรณ์เหล่านี้ในการพากย์ออกมาพร้อมไหมครับ
เสมอเลยครับ
เสมอ
ครับ
ไม่มีใครชนะนะเสมอนะ
ใช่ครับเฮ้ยไม่ใช่เสมอแบบนั้นพร้อมเสมอครับพร้อมเสมอครับ
พร้อมเสมอตอนนี้น้องทีพร้อมแล้วนะครับที่ใช้อุปกรณ์ในการสร้างเรื่องไปชมความสนุกสนานของการพากย์เรื่องนี้กันดีกว่า
ภัทระเดอะมูฟวี่ภูมิใจเสนอ ศึกสามพิภพ ให้เสียงภาษาไทยโดยภัทรศาสตร์ ท่านพ่อก็กลับมาแล้ว หลัง เรียนหัว ครับ ไปจัดน้ำชงน้ำชาเนื้อยงเนื้อย่างมาให้ หลังก็กินหน่อยไป นี่ย่างให้ดีๆนะเดี๋ยวไหม้ขึ้นมาแล้วยุ่ง ขององค์ชายเนี่ยไหม้ขึ้นมายุ่ง นะ ไม่หรอก มาแล้วมาแล้วครับ ขอบใจมาก เชิญเชิญเชิญลูกหลังครับท่านพ่อ ขอบคุณครับ เฮ้ยเขาบอกแล้วว่าห้ามล้อเลยอยากมีเรื่องข้าอยากกันใจมา โอ้มาเลย น้อยแหละมันมีมา นี่ล่ะมาสู้กันนะฮะ ดาบเล่มเนี้ยใช่แล้วข้ามีกระบอง ฮึบอย่า ฮึบมาเงยนี่เนี่ยนี่เนี่ยจ้า เฮ้ยไม่ยอม งึบเอ้ยเอ้ยชุบอะฟันไอ้รา ราชา เออ เออโอฮะ
เป็นยังไงล่ะครับ ทุกเส้นเสียงทุกตัวละคร ผสมผสานเป็นเรื่องราว เคล้าเสียงประกอบสนุกสนาน ที่สร้างสรรค์จากจินตนาการและการก้าวข้ามขีดจำกัดทางร่างกาย พากย์มาปีกว่าแล้วเนี่ยคิดว่าแหมเราได้อะไรจากการเป็นนักพากย์รุ่นเล็กของเราบ้าง
หนึ่งเลยคือได้ความสนุก
สนุกเราสนุกก่อนละ
ใช่สองเราได้ความรู้ว่าเขาใช้เทคนิคยังไงในการพากย์
อ๋อ
สามคือได้ความเพลิดเพลินคือเราไปแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเรามีความสุข
อ๋อคนอื่นเขาหัวเราะชอบใจอย่างเงี้ยนะ
คือเรา ใช่คนอื่นเขาชอบใจเราก็มีความสุขไปด้วยเราก็พอใจด้วยว่ามีคนชอบในผลงานเราอะไรประมาณเนี้ย
กระบี่มือหนึ่งต้องขอยกนิ้วให้ไปเลยครับ ว่านักพากย์จิ๋วคนนี้ครบเครื่องเกินวัยจริงๆ น้องทีนักพากย์จิ๋วมหัศจรรย์
และเรื่องราวก็จบลงอย่างมีความสุขขอบคุณ ที่รับชมและรับฟัง สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
กระบี่มือหนึ่ง